สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง 18 เมษายน Channel นะครับ วันนี้ก็วันหยุดนะครับเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไป เล่นน้ำตกหนีร้อนไปเล่นน้ำตกที่นครนายกนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไป จุดนัดพบครับนัดพบกับเพื่อนไว้น้องน่าจะมาแล้ว โอเคครับมาแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้เราออกเดินทางมาแล้วครับล้อหมุนแล้วเราใช้เส้นราชพฤกษ์นะครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปออกปทุมแล้วก็ไปออกรังสิตเลย ไปครับ อันนี้ผมเทสไมค์ใหม่ด้วยนะใส่ไอ้ตัวกันลมอ่ะที่มันเป็นขนๆน่ะครับใส่ ดูดิว่ามันจะ มีเสียงลมเข้าไหมครับเพราะว่าตอนแรกใส่แต่ฟองน้ำอย่างเดียว มันจะมีเสียงลมเข้านิดหน่อยนะครับยังไงเพื่อนๆได้ยินเสียงผมชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงหรือว่ามีเสียงลมไม่มีเสียงลมยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปครับลุย วันนี้ น่าจะไม่รอดแดดนะครับ วันนี้ว่างวันนี้ไงถ้าว่างตั้งแต่เมื่อวานก็ออกเมื่อวานแล้วอ่ะเมื่อวานครึ้มทั้งวันเลยอ่ะบรรยากาศดีมากเลย วันนี้สงสัยจะไม่รอดนะครับ ถึงตรงสะพาน ข้าม วิภาแล้วครับตรงไปก็จะเป็นคลอง ฟิวเจอร์ รังสิตนะครับ มาเส้นเลียบคลองแล้วครับตอนนี้ก็ วิ่งยาวๆเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปที่วัด จุฬาภรณ์ก่อนนะครับไปวัดซุ้มไผ่ก่อน นะครับ เจอกันที่วัดเลย ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ววัดจุฬาภรณ์นะ เดี๋ยวเดินดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เหรอ
ใช่
ไปครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ สวนลุงเล็กนะครับ ตอนนี้ หิวข้าวแล้ว ไปหาข้าวกินกัน ก็ลงมาจากสันเขื่อนครับ ออกมาจากตัวเขื่อนประมาณ 500 เมตรครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอย มีป้ายบอกสวนลุงเล็ก ถึงแล้วครับสวนลุงเล็ก เดี๋ยวหา ที่นั่งกิน น้ำก็จะประมาณนี้ ก็เล่นได้อยู่ครับ ลึกอยู่ลึกอยู่ เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินข้าวไป
อยากนั่งบนโขดหิน
อันไหน
เสื้อขาด
โอ้
เสื้อขาด
มีสองอย่างไม่ขาดก็ยานถึงพื้นเลย <laughs> เดี๋ยวไป สั่งอะไรมานั่งกินครับ หาที่เล่นน้ำ เนี่ยเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันตรงนี้ เดี๋ยว ค่อยว่ากันว่าจะกินอะไรนะครับ สั่งข้าวมากินนะตอนนี้หิวมากครับ ส้มตำ เนี่ย
จะเป็นลมแล้ว
ขอกินข้าวก่อนนะครับ เย็น สรุปแล้วก็ น้ำตกมันน้ำน้อยครับ ต้องเดินเข้าไปไกลมากแล้ว น่าจะ ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันแล้งนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพามาใหม่นะครับ ก็วันนี้เราคงเดินทางกลับเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจเราจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ